เชิญเลยค่ะ เดินเลย
ในข้างนี้มันจะนั่นนั่นหน่อยฮะ
แต่ก่อนไม่เป็นซ้ายนะมันมาซ้าย
เออ อันนี้มันหนักซ้ายนะโอเค
อืม
เดินกลับนิดนึงค่ะ
เดินกลับเดินกลับ ป๋าก็เดินธรรมชาติของป๋าแหละ
เดินไม่ต้องเกร็งนะ
มันมันมันทั้งสองข้างเลย
วันที่แย่ๆเดินอย่างนี้นะแล้วก็จับไต่ไปเรื่อย
ใช่
โอ้ ต้องเกาะใช่ไหมคะต้องหาที่เกาะ
ๆใช่ใช่กลัวล้ม
โอเค
แต่เวลา
ผ่านไปได้ไงห้าพัน
เนี่ยมันมันมัน มันลงไม่ได้สุดอะลงได้แค่นี้ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้แค่นั้นแหละ ปกติได้
ฮะ
เข่าใช่ไหมคะที่มันลงไม่สุด
ปกติ ฮะ เนี่ยมันมันลงด้านเนี้ยมันลงไม่ได้สุดฮะ
อันนี้หลังนวดนะคะ หลังนวดทันที
คนละเรื่อง
โอเค เดินกลับให้นิดนึงค่ะ เดินแบบสบายๆเลยค่ะ เดินแบบเร็วได้เต็มที่เลยนะ
เนี่ยสภาพปกติเขาละเนี่ย
ปกติแล้วนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองคุกเข่าให้หนูดูนิดนึงนั่ง
นั่งนั่งไม่ใช่นั่ง นั่งสุดแล้วค่ะ
นั่งสุดฮะ
นั่งได้สุดแล้วนะ ไม่มีเจ็บไม่มีอะไรแล้ว
สุดนะครับ ครับผม
โอเคค่ะ